ดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมได้เหรียญ หลวงพ่อรวยปาสาติโกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ ปี 59 นะครับ เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี 59 พระมหามงคลสิทธาจารย์นะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างออกให้บูชาตอนปี 59 นะครับ ในวาระที่หลวงพ่อได้ รับเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระมงคลสิทธาจารย์นะครับ โดยนำรายได้จากการบูชาวัตถุมงคลไปสร้างพระมหาธาตุเจดีย์และสมทบทุนมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ ซึ่ง ตอนนั้นหลวงพ่อมีอายุครบ 95 ปีพอดีนะครับ เหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยออกแบบได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างในครับ อันนี้เป็นเลขโค้ดนะครับ <laughs> เขาติดมา ผมได้มานะครับ เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญในฝันผมก็ได้นะครับ เป็นเหรียญ กระไหลทองลงยานะครับ เป็นเหรียญในชุดกรรมการนะครับ เหรียญกระไหลทองลงยา เดี๋ยวมาเปิดให้เพื่อนๆดูกันนะครับเป็นไง เห็นไหมครับ นะครับ นี่นะครับ เลยเหรียญในฝันผมเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้หรือเป็นอาจจะเป็นเหรียญในฝันของใครๆหลายๆคนก็ได้นะครับ ที่ ศรัทธาในตัวหลวงพ่อ ดูข้างหลังนะครับ นี่ครับเลขโค้ด ตรงนี้ เป็นตอกกกนะครับ เป็นเหรียญในชุดกรรมการนะครับเหรียญนี้เดี๋ยวมาแกะดูกันข้างในนะครับ เดี๋ยวผมเก็บนี่ก่อนนะครับ เปิดดูกันข้างในนะครับ สักครู่นะครับ นี่นะครับ ยังเป็นซีลเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าตัดซีลออก นี่นะครับ สวยงามนะครับเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยถือว่าออกแบบมาได้สวยงามมากนะครับ หลวงพ่อรวย อันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาฟ้านะครับ งามมากเป็นเหรียญในชุดกรรมการนะครับนี่ ครับเห็นไหมครับ อยู่ข้างหลังเป็นรูปพัดยศนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเหรียญนี้ ผมว่าสวยนะครับเหรียญนี้ สวยแล้วก็สมบูรณ์มาก ดูด้านข้างนะครับ ดูจมูกนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดมากนะครับ นี่ครับ เหรียญเนี้ยเหรียญรุ่นนี้เหรียญ รายการนี้เลยอ่ะ ถือว่าเป็น เหรียญนิยมอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อเลยนะครับเหรียญรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย พวกข้าราชการตำรวจครู นิยมมากนะครับ เพราะว่ามีความเชื่อในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับนี่ สวยงามนะครับ คมชัดมาก เป็นยังไงบ้างครับ เหรียญหลวงพ่อรวย เป็นหนึ่งในเหรียญในใจของใครหลายๆคนนะครับเหรียญรุ่นนี้ วันนี้ก็ขอบคุณครับ